ครับ สวัสดีครับ แหม กลับมานานๆทีนะครับ ได้เจอกัน ตอนนี้ก็จะมีแค่รีวิวทุเรียนนะครับ วันนี้ไปได้ทรงหวดนะครับ ที่สวนเฮียแป๊วนะครับ บุรพาพันไม้มานะครับ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ว่าทรงหวดเป็นยังไง เห็นไหมฮะ ว่ามีความมันเห็นไหมฮะ หนามเลื่อม ขั้วใหญ่ เห็นไหมฮะ แต่ว่าจริงๆมันก้านยาวนะฮะ แต่ในขั้วกระโปนใหญ่นะครับ ลูกนี้ตกนะครับเฮียแป๊วให้มานะครับ มาลองชิมกันดูเลยนะครับ เดี๋ยวให้เปิดได้ดูเนื้อในนะครับ สวยครับ นี่นะครับ อาจจะจัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมกินทุเรียนเละ ก็เป็นทุเรียนตกนะครับ อาจจะเละนิดนึงนะครับ ก็ แล้วแต่ใครชอบนะครับ แต่ผมก็ชอบรสนี้นะฮะ นี่ครับ ค่อนข้างจะจัดเลย แต่ก็สวยนะครับ ถือว่าเนื้อไม่แห้งนะครับ เพราะว่าภาคตะวันออกเนี่ย เราก็เข้าใจกันอยู่นะครับ ฝนตกนะครับ มาชิมภูนี้นะครับ เนื้อค่อนข้างจะดีกับภูนู้นนะครับ ดูครับว่าจะรีบไหม อืม อืม รสชาติติดขมแล้วนะครับ เพราะว่าลูกนี้ตกนะครับ แก่จนตก แต่เรื่องของความอร่อยนะครับ ก็ยังเป็นความอร่อยที่คุ้นเคยนะครับ อ่า จะค่อนข้างมันมากกว่าหวานนิดหนึ่งนะครับ ลูกนี้ อืม เริ่มติดขมนะครับ เม็ดเมล็ดนี่ก็ค่อนข้างจะมีความรีบคล้ายๆกับตัวที่ถ้ำสิงเลยนะครับ อืมถือว่าเนื้อแบนนะครับ แล้วก็เม็ดค่อนข้างจะรีบพอสมควรนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ ดูนะครับ แนวลึกนะครับ นี่ครับ ประมาณนิ้วนะครับ ประมาณนิ้วโป้งของเราเนี่ยนะครับ อืม ดูนะครับ หนามแบบที่เคยสอนนะครับ หนามใหญ่นะครับ เป็นมัน และปลายหนาม <coughs> สีออกแดงๆเนี่ยนะครับ นี่แต่เขาเจ้าของสวนเองเขาก็ยังไม่รู้เลยครับว่าต้นนี้ไม่สมควร <laughs> เนี่ยผมรู้ครับ ผมกินบ่อยครับ ตัวนี้ เป็นตัวที่คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ เรื่องการกิน อ่ะ เรามาชิมกันที่เละนะครับ ที่มันตกเละนะครับ หลายคนอาจไม่กินนะครับ ระยะนี้ แล้วแต่ความชื่นชอบนะครับ ตัวผมเองชอบ ประมาณนี้ครับ อืมผมว่าอร่อยนะครับ รสชาติเข้มข้น ขมนิดเดียวครับ อ่า เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วครับ ว่ามันหวดนะครับ เพราะอะไร เพราะมันรีบครับ เนี่ยครับ มันลีบนั่นเองนะฮะ ก็ต้องขอบคุณเฮียแป๊วนะครับ ที่นอกจากขายต้นพันธุ์ราคาถูกให้ผมแล้ว วันนี้ผมไปรับต้นพันธุ์มา ไปคุยงานกับเพื่อนที่ อ่า ส่วนโซน ภาคตะวันออกมานะครับ คนหนึ่ง เรื่องเกี่ยวกับสวนกุหลาบเนี่ยนะครับ แล้วก็ ไปกันต่อนะครับ ที่สวนเฮียแป๊วไปรับพันไม้มาให้รุ่นน้องคนหนึ่งนะครับ ที่สนใจจะทำทุเรียนแบบ โต๊ะจีนเลยครับ ก็สนใจมีไอเดียจะทำโต๊ะจีนทุเรียนนะครับ โดยเน้นสีสายพันธุ์ อ่า เจ็ดสายพันธุ์หลักของนนทบุรีนะครับ อ่า ตอนนี้เก็บมาให้เขาได้แล้ว อยู่หกตัวนะครับ อ่า วันนี้เฮียแกใจดีครับ ให้ผมมาอีกตัวหนึ่ง ก็คือหลินลับแลนะครับ แม่ หลินลับแลนี้ไม่ต้องไปอายเหมือนอุตรดิตถ์นะฮะ ตัวหลินตัวนี้ นะครับ โอ้โห นี่ครับหลินลับแล ไม่ต้องไปอายเหมือนอุตรดิตถ์ครับ นี่ครับ ดูครับ ความหนา เห็นไหมฮะ โอ้โห เห็นไหมฮะ อือหือ อร่อยแน่ครับ ลูกนี้จริงๆต้องห้าร้อยหกร้อยนะครับ เฮียแกให้มาฟรี งั้นก็ขอบคุณเฮียแกด้วยนะเฮียแป๊วบุรพาพันไม้นะครับ ก็ ค้าขายกันอยู่ตลอดนะครับ <coughs> ก็ ยังไงก็ขอบคุณเฮียแกมากนะครับ ส่วนทรงหวดต้นนี้ <coughs> บอกได้เลยครับ เปอร์เซ็นต์เม็ดลีบสูง รสชาติดี นี่ก็จะลีบอีกแล้วครับเนี่ยเม็ดนี้ เห็นไหมฮะ อืม ผมว่าเนื้อเยอะกว่าหมอน ใครไปเถียงครับ ว่าทรงหวดเนื้อน้อย ก้านยาวเนื้อน้อย ต้นโดนก้านยาวทรงหวด เนื้อเยอะจริงๆ ลูกนี้ประมาณสองโลกว่า แต่ผมว่าได้เนื้อเป็นกิโล โอเคครับ สวัสดีครับ